สวัสดีค่ะทุกท่าน ตุ๊กรายงานสดจากโครงการกรรณสูต ริเวอร์วิลล์โยธาธิการนะคะตำบลวัดสำโรงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาชมบรรยากาศของกรรณสูต ริเวอร์วิลล์นะคะ บรรยากาศดูร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาชมสวนสาธารณะนะคะ ส่วนกลางในโครงการกรรณสูต ริเวอร์วิลล์ค่ะ ร่มรื่นสวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ ปัจจุบันนะคะเริ่มมีลูกค้ามาสร้างบ้านหลายหลังแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแบ่งขายในโครงการกรรณสูต ริเวอร์วิลล์โยธาธิการตำบลวัดสำโรงอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ เรายังมีที่ดินหน้าโครงการนะคะ และในโครงการนี้นะคะ ตอนนี้เราเหลือแปลง L36 นะคะ แล้วก็แปลง X02 หน้าโครงการนะคะ สนใจนะคะติดต่อตุ๊กค่ะ นัดชมที่ดินได้เลยนะคะ และพบกันค่ะ แปลง L36 นะคะ จะอยู่โซนด้านหลังรถคันสีดำตรงนู้นนะคะ ก็จะมีถนนขั้นนะคะ แล้วก็วิวโค้งน้ำค่ะ 300 กว่าตารางวาค่ะ แล้วอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่หน้าโครงการนะคะ 946 ตารางวาค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ นัดชมที่ดินติดต่อตุ๊กได้เลยค่ะ เบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ